เฮ้ยเป็นไง <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Box to Box อีกครั้งนะครับ นานแล้วที่เราไม่ได้ทำคลิปใช่ไหม เราก็เลยตั้งใจว่าวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าตัวใหม่ที่เป็นซีรีส์ใหม่เลยของ Nike ก็คือนี่ครับ เจ้า Nike Phantom GT เฮ้ยแต่อันนี้อะไรอ่ะไหนดูซิ แถมมากับรองเท้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นถุงเท้าของพวกเราเองนะครับ BLOF นะครับ สนใจติดต่อได้ราคาแค่100 100ไอ้หนุ่มรองเท้าราคาอะไรนะ120 บาทเท่านั้นนะครับ อีกหน่อยจะมีถุงเท้ากันลื่นด้วย เดี๋ยวเอามาแฝกเลยเอามาแจกทุกคน วันนี้เราก็มารีวิวเจ้าตัวรองเท้า Phantom GT ก่อน นี่ครับ ไปเราไปดูในสนามกันว่าการสวมใส่จะเป็นยังไง feeling ของมันเป็นยังไง จะดีเหมือนตัว Phantom ตัวอื่นไหมที่เขาว่ากันว่าเนี่ยตัวนี้เป็นการผสมผสานระหว่างตัว Phantom Venom กับ Phantom Vision เข้าไปด้วยกัน เหมาะสำหรับจอมทัพนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน และนี่นะครับก็คือเจ้าตัว Nike Phantom GT ต้องบอกว่าคู่นี้สวยงามมาก ในตัวซีรีส์นะครับที่จะออกมาจะมี 2 สีก็คือเป็นสีขาวที่มีตัดชมพูแล้วก็มีสีดำที่ตัดชมพูอีก เราจะมาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีของมันพอสังเขปก่อนแล้วกัน ผมเริ่มจากที่มาของมันก่อนก็คือมันเป็นการผสมผสานระหว่างตัวเจ้า Nike Phantom Vision กับ Nike Phantom Venom นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันเป็นรองเท้าสายไหนก็ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ mix รวมกันอ่ะอาจจะเป็นคล้ายๆกับ Hyper Venom แล้วก็จะมีเหมือนจุดข้างบนนี่คล้ายๆกับตัวเจ้า Magista นะครับก็ต้องบอกว่า upper มันทำมาจากตัว Flyknit ทั้งตัวเหมือนกับรองเท้าตัวท็อปคู่อื่นทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่มันเข้ามาก็คือตัว grip ที่เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า generative grip นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าตรงนี้ช่วยอะไรมันช่วยให้เวลาเราสัมผัสลูกฟุตบอลเนี่ยมันทำได้ดียิ่งขึ้นเขาบอกว่า Nike เนี่ยจะทำตรงนี้ออกมาเหมือนเป็น heat map เท้าเราเวลาว่า ส่วนไหนเราลูกบอลมากที่สุดเวลาเราเตะบอลนะสำหรับเจ้าคนที่เป็นกองกลางเขาก็เลยใช้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยใส่เข้ามามันอาจจะเหมือนกับคล้ายๆตัว Magista Obra 2 ส่วนชุดพื้นเนี่ยเป็นสิ่งน่าสนใจมากชุดพื้นต้องบอกมีทั้งปุ่มกลมแล้วก็ปุ่มใบมีดรวมกันมันเหมาะสำหรับคนที่เคลื่อนไหวรอบทิศทางอะถ้าเป็น Mercurial เนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนการ speed ขึ้นมาข้างหน้าใช่ไหมรองเท้าตรงนี้มันจะแข็งๆหน่อยแต่ตรงนี้มันทำออกมาเหมือนแบบครอบคลุมสำหรับการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นรับประกันว่าดีแน่นอนนะครับสำหรับความสบายในการสวมใส่นะคะ คุณนั่ง
สาวทำไมอ่ะ
กูแบบเพียบไงกูอินเลย <laughs> สำหรับความสบายในการสวมใส่นะครับ <laughs> ต้องบอกว่าคือมันจะยากนิดนึงตอนที่เรายัดเข้าไปอ่ะยากนิดนึงครับตอนนี้ใส่เข้าไปแต่ว่าผมบอกเลยว่า Nike Phantom GT เหมาะสำหรับคนที่เท้าบานมากๆเพราะเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันพอดีเลยอ่ะ คือแบบพอดีมากแล้วก็ นุ่มสบายครับตอนนี้สำหรับสัมผัสแรกที่ใส่เข้าไป สำหรับเรื่องไซส์นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ตรงไซส์ได้เลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่ว่าคนเท้าบานหรือเท้าเรียวเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าผมแนะนำสำหรับคนที่เท้าเรียวมากๆอ่ะ ถ้าสมมุติต้องการความกระชับนะครับลดครึ่งไซส์น่าจะตอบโจทย์กว่าแต่คนเท้าบานใส่ตรงไซส์เลยครับเยี่ยม สำหรับการเคลื่อนที่นะครับด้วยความที่เจ้า Nike Phantom GT เนี่ยมันมีชุดปุ่มที่หลากหลายแล้วก็มีลักษณะที่มีทั้งปุ่มใบมีดปุ่มกลมเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่เนี่ยจะทำได้ดีมากแต่ถามว่าพวกสาย speed เนี่ยมันจะเป็นสาย speed เหมือน Mercurial ไหมเหมือน Vapor ไหมอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนการผสมผสานปุ่มกลมปุ่มใบมีดนะครับมีหมดเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ระหว่าง การไปข้างๆหรือว่าการวิ่งข้างหน้าเนี่ยตอบโจทย์มากเฉียบ สำหรับการทัชกับลูกฟุตบอลนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีมากตัวไอ้ generative กูลิ้นพันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยคือเป็น grip ที่ทำให้เราสัมผัสบอลได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกทำได้ดีมากการจับบอลกันอะไรเงี้ยคือถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ เขิน สำหรับการเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายการยิงหรือว่าการเปิดบอลเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีสำหรับเจ้าตัวนี้นะหนึ่งอย่างที่เราได้จากมันมาก็คือความที่มันรองเท้าเนี่ยมันยืดหยุ่นตามหน้าเท้าเราผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้พอมันปรับตามหน้าเท้าไม่ว่าจะเป็นการยิงปั่นซ้ายเนี่ยเมื่อกี้สังเกตแล้วยิงจากข้างนอกเนี่ย โค้งเข้ามาเลย ว้าว ถือว่าทำได้ดีมาก ครับและนี่นะครับก็คือการรีวิวทั้งหมดของเจ้า Nike Phantom GT ก็ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยคิดถึงทุกคนมาก ก่อนที่จะพูดตรงนั้นเราพามาดูคะแนนที่เราให้ไว้กับ Phantom GT ก่อนครับ ก็ทั้งหมดที่เห็นจากคะแนนนั่นคือความรู้สึกของพวกเรากับตัว Phantom GT นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอคลิปรีวิวของเราอยู่เนี่ยตอนนี้พวกเรากลับมาแล้วเร็วๆนี้นะครับจะมี Puma จะมีแพนจะมี Adidas จะมีแค่โคป้าอะไรเต็มไปหมดก็ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ที่จะเข้ามา เป็นไง คือขายของอย่างเดียวตอนเนี้ยคือช่วงโควิด -19 นะครับก็ มันอาจจะช่วยอะไรกันมากไม่ได้ก็ รองเท้าสักคู่2คู่น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดสำหรับการที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็จุนเจือพวกเรา Box to Box นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนอยากให้เราทำอะไรอีกเนี่ยเม้นต์มาด้านล่างแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เฮ้ย เป็นไง